สำหรับคลิปนี้จะขอเอาใจสายคลาสสิกกันบ้างนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์ข้อมูลของรถสปอร์ตคลาสสิกอมตะนิรันดร์กาลอย่าง Yamaha SR สี่ร้อย ซึ่งในปีหลังๆมาเนี่ยได้รับกระแสตอบรับจากแฟนคลับในประเทศไทยดีมากๆนะครับ ถึงตัวรถจะยังสตาร์ทด้วยเท้าและราคาแพงก็ตาม ด้วยเหตุผลอะไร คนที่ใช้เนี่ยเขาเป็นคนแบบไหน และจากกฎหมายล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก จะยังสามารถทำตลาดต่อไปได้ไหม เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ Yamaha SR สี่ร้อย นั้นถือว่าเป็นรถที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปโฉมตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าตั้งแต่รุ่นแรกที่ SR สี่ร้อย ได้กำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ก็คือ สี่สิบหก ปีก่อนเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนี้ SR สี่ร้อย มีการเปลี่ยนแปลงเพียง ยี่สิบเอ็ด ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสีมากกว่านะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครชอบสายคลาสสิกที่มีความดั้งเดิมเหมือนกันกับอดีตเนี่ย SR สี่ร้อย จะเป็นตัวเลือกแรกเลย ซึ่งในประเทศไทยเราก็โชคดีมากๆนะครับ ที่ทาง Yamaha ก็ได้นำ SR สี่ร้อย เนี่ยเข้ามาจำหน่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ปัจจุบันนี้ก็มีอายุครบ สิบ ปีพอดี ซึ่งจากปี สองพันสิบสี่ ที่ทาง Yamaha เอามาจำหน่ายในไทยนั้น ตอนนั้นก็มีกระแสวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าราคาจำหน่ายณตอนนั้นนะก็จะมีราคามากถึง สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคาเนี่ยมันไปชนกับหลายๆรุ่นที่เป็นรถยอดนิยมในบ้านเรา อย่างถ้าเป็นตระกูล kawsaki ก็พวก er6n หรือถ้าเป็น Honda ก็ cb หกห้าศูนย์ ที่เป็นเครื่องสี่สูบเสียงหวาน ซึ่งราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน เนี่ยในตอนนั้นถือว่าแพงมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันนี้ SR สี่ร้อย ก็ได้มีการเพิ่มราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Yamaha SR สี่ร้อย นั้นจำหน่ายอยู่ในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ ก็คือแพงขึ้นมาจากปี สองพันสิบสี่ ถึง สามหมื่น บาทกันเลย แต่ถึงราคาจะเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ยอดจำหน่ายนั้นกลับสวนทางนะครับ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยยอดจำหน่ายจะทรงๆอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ คันต่อปี แต่พอมาปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยยอดจำหน่ายที่จดทะเบียนจริงๆนะมียอดจำหน่ายมากถึง แปดร้อยสามสิบ คันนะครับ และปีล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเฉพาะแค่ครึ่งปีแรกนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมิถุนายนก็มียอดจำหน่ายไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย คัน ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะมียอดจำหน่ายแซงปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทาง Yamaha ก็คาดการณ์ไว้ว่าในปีนี้นะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอาจจะมียอดจำหน่ายเกิน หนึ่งพัน คัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าถ้าเกิดมือหนึ่งมันแพงเราก็ไปซื้อมือสองละกัน ซึ่งราคามือสองเนี่ยแข็งมากๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถปี สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็เลขไมล์น้อยๆเนี่ยราคาเกิน สองแสน กันทุกคันนะครับ แล้วก็คนที่ปล่อยมือสองส่วนใหญ่ก็จะรับแต่เงินสดนะครับยกเว้นถ้าเกิดเป็นร้านรับซื้อมือสอง อันเนี้ยเขาอาจจะดีลกับไฟแนนซ์หรืออะไรก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยของมือสองก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่สำหรับถ้าเกิดเราจะซื้อต่อมือเนี่ย เจ้าของเดิมส่วนใหญ่เขาจะรับเงินสดหาคนปล่อยดาวค่อนข้างน้อย ซึ่งเสน่ห์ของ SR สี่ร้อย นั้น ส่วนตัวผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบในรถรุ่นนี้มากๆ เพราะว่าอย่างแรกก็คือความที่เขาเป็น bigsigle ก็คือเสียงของ SR สี่ร้อย นั้นจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองมากๆนะครับ และถ้าเราเอาไปใส่ท่อแท็บหรือท่อแต่งเนี่ยจะดังแบบสะท้านสะเทือนตุบตับตุบตับอย่างกับเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์เลย แล้วก็อย่างที่สองที่ส่วนตัวผมชอบก็คือระบบสตาร์ทที่เป็นแบบ kickstart ซึ่งถ้าถามว่าระบบสตาร์ทแบบนี้นะมันดีตรงไหน คือในความเป็นจริงแล้วมันไม่สะดวกเลยนะครับ มันสู้ระบบสตาร์ทแบบไฟฟ้าไม่ได้เลยนะครับ แต่เนื่องจาก เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นเขามีแค่ kickstart นี่แหละ เลยทำให้คนที่จะเลือกใช้รถรุ่นนี้จริงๆเนี่ยเลยถูกจำกัดวงในคนที่ชอบจริงๆนะครับ ก็คือถ้าใครชอบใครมีกำลังไหว แต่ไม่ชอบการสตาร์ทแบบนี้นะก็จะไปรุ่นอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกรุ่นนี้จริงๆ จะต้องเป็นคนที่ชื่นชอบและเข้าใจตัวเองด้วยว่าเรากำลังจะซื้ออะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ซื้อเท่ ซื้อเอาตำนาน แต่หมายถึงว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขา จะต้องใช้ชีวิตอยู่กับรถที่มีระบบสตาร์ทแบบนี้นะที่มันมีความยุ่งยากและต้องใช้แรงและต้องใช้จังหวะที่เหมาะสมเนี่ย ก็คือเหมือนรถเขาคัดคนนะ ซึ่งถ้าคนไม่ชอบและไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะไปรุ่นอื่น และอย่างสุดท้ายที่ผมชื่นชอบรถคันนี้ก็คือดีไซน์ของตัวรถ เพราะว่าอย่างที่พูดไปเนาะว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด มาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่ ยี่สิบ กว่าครั้งเอง ซึ่งจุดเปลี่ยนหลักๆก็จะมีแค่เปลี่ยนจากดิสเบรกมาเป็น drum และปีหลังๆก็เปลี่ยน drum กลับคืนเป็นดิสเหมือนเดิม แต่ว่าจะย้ายมาอยู่ฝั่งขวา และเครื่องยนต์นั้นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนจากระบบคาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีด ซึ่งเรื่องของการเปลี่ยนจากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นหัวฉีดเนี่ยก็เป็นประเด็นในช่วงหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับที่หลายๆคนก็ออกมาพูดในยุคนั้นนะในยุคที่จะเปลี่ยนผ่านจากคาร์บูมาเป็นหัวฉีดเนี่ยหลายคนก็บอกว่า เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นจะเลิกผลิตตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ซึ่งทาง Yamaha ก็ได้มีการใส่ระบบหัวฉีดเข้ามา แล้วก็จำหน่ายขายยาวมา ซึ่งผมคิดว่ากฎหมายใหม่ที่จะบังคับให้กับ เอส อาร์ สี่ร้อย ที่ต้องมีระบบเบรก เอ บี เอส เพิ่มเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด Yamaha อยากจะทำจริงๆนะแค่ระบบ เอ บี เอส ใส่ดิสหน้าเนี่ยไม่เกินความสามารถของ Yamaha แน่นอนนะครับถึงหลายๆคนจะบอกว่ามันไม่รู้จะเอาระบบ เอ บี เอส ไปไว้ที่ไหนแล้ว แต่ก็เหมือนที่เราเห็นกันกับไอ้ตัวกระป๋อบำบัดไอน้ำมันที่อยู่ข้างท่อไอเสียด้านหน้าเนี่ยขนาดบอกว่ามันขี้เหร่แต่คนที่ซื้อไปก็จะถอดชิ้นนี้ออกอยู่ดี ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด เอส อาร์ สี่ร้อย จะใส่แค่ระบบ เอ บี เอส เข้ามาเนี่ยทาง Yamaha จะต้องหาที่ติดให้ได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันขี้เหร่จริงๆ เดี๋ยวก็จะมีช่างไทยดีไซเนอร์คนไทยทำให้มันสวยงามได้แน่นอน แต่ทีนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ทาง Yamaha อาจจะปล่อยจอยเลยเหมือนกันกับที่เกิดขึ้นกับ Yamaha อาร์ ซิก และ Yamaha อาร์ วัน ที่ปัจจุบันนี้ก็ได้เลิกผลิตไปแล้ว แต่ว่าก็มีหลายศูนย์นะที่ยังคงมีรถสำหรับจำหน่ายอยู่ ก็คือเป็นโมเดลสุดท้ายแล้วนั่นแหละ ซึ่ง เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะบอกเลยว่าขายดีมากๆ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยถามว่าแพงไหมมันก็แพงอยู่นะ แต่ถ้าใครยังสนใจคลั่งไคล้แล้วก็ยังชื่นชอบกับความเป็นตำนานอมตะนิรันดร์กาลก็คงจะซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเนาะว่ารถในแนวกำคลัตช์ใส่เกียร์เนี่ยได้รับกระแสน้อยลงน้อยลงทุกวันนะครับ ก็เป็นเพราะว่ามีกระแสรถบิ๊กสกูตเตอร์เข้ามาทำตลาดค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ราคานั้นก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดเลย ซึ่งนั่นน่ะก็คือรถใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสะสมรถที่เป็นตำนานมันก็เหลืออยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ สี่ร้อย นั้นก็ถือว่าเป็นรถที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าถึงราคาเขาจะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ก็จริง แต่ว่าทางโชว์รูม Yamaha เขาก็มีระบบการผ่อนเนาะซึ่งเดือนล่าสุดเนี่ยทาง Yamaha ก็มีกิ๊ฟให้อีกตั้ง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งถ้าเกิดเราคำนวณแบบคร่าวๆนะครับว่าถ้าเกิดเราดาวสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะใช้เงินดาวอยู่ราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าเราก็เอา หนึ่งหมื่น เนี่ยไปลบออกก็จะเหลืออยู่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมเราก็จะผ่อนแค่เดือนละ สี่พันสี่ร้อย สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะครับก็คือว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันขายดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าการเข้าถึงได้ง่ายนี่แหละ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนาะว่าคนกลุ่มที่เขาต้องการ option จากการใช้งานของรถจริงๆเนี่ยเขาก็จะไปเล่นพวกรถสกูตเตอร์ใช่ไหมพวก big scooter คลาส 300 คลาส สามร้อยห้าสิบ กัน แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบความเป็นสปอร์ตคลาสสิกเขาก็จะมารถสายนี้นะครับหรือไม่ก็บางคนมีกำลังหน่อยก็จะไป Triumph หรือ Harley Davidson ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของ community สำหรับ SR สี่ร้อย ในประเทศไทยนั้นค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับเพราะว่าไทยเนี่ย SR สี่ร้อย ถูกจำหน่ายตั้งแต่สมัยเป็นสรรพสามิต Invoice มาอย่างยาวนานนะครับถึงปัจจุบันนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันกับอดีตได้เลยนะครับของแต่งเนี่ยก็คือมีมากมายเยอะแยะเลยนะครับรวมถึงกลุ่มผู้ใช้รถเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันซึ่งผมคนนึงผมก็เข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มของ เอส อาร์ เนาะก็ได้เห็นเขาแต่งรถได้เห็นเขาทำกิจกรรมต่างๆซึ่งการทำกิจกรรมของ SR สี่ร้อย เนี่ยคนส่วนใหญ่เขาจะชอบขี่รถก็คือขี่รถไปเที่ยวนั่นแหละแต่ว่าฉันชอบที่จะขี่ เอส อาร์ ของฉันเนี่ยไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้วก็จะถ่ายรูปบรรยากาศรวมถึงถ่ายรูปตัวเองคู่กับรถในแบบที่มีสุนทรีภาพถึงตัวรถมันจะมีความสั่นสะเทือนค่อนข้างมากแล้วก็ยางรถนั้นจะเป็นยางแบบมียางในแต่ว่าทุกการเดินทางมันก็จะมีเรื่องราวนะครับมี story ถึงยางรั่วก็เข็นก็ถีบก็ยันพากันไปร้านซ่อมก็กลายเป็นหนึ่ง story ระหว่างทางนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขามี passion ในการใช้รถมากกว่า option นะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยู่เนี่ยช่วงนี้นาทีทองเลยนะครับสำหรับรถใหม่หรือว่าจะรถมือสองเองก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรถปีใหม่ๆนะหลังปี สิบสี่ สิบห้า ขึ้นมาเนี่ยที่ซื้อต่อจากเจ้าของจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้รถใหม่กาใช้ยาวเป็นคันสุดท้ายแล้วก็เหมาะเหมือนกันนะยกเว้นจะเอามาขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเท่าพวกออโต้ขนาดเล็กซึ่งผมเชื่อว่าคนที่จะมาออก SR สี่ร้อย เนี่ยน่าจะมีเวฟมีสกูปปี้มีอะไรใช้งานประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะได้ความเป็น เอส อาร์ นี่แหละถึงได้มาซื้อ SR สี่ร้อย กันแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไง SR สี่ร้อย จะยังทำตลาดต่อไปได้ไหมมันมีเสน่ห์อย่างที่ผมว่าไปหรือเปล่าหรือมันก็แค่ลดราคาแพงคันหนึ่งก็สามารถแสดงความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ